สวัสดีครับในหัวทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการคนขี้เล่าภาค 2 นะครับ วันนี้เรื่องราวที่กระผมจะนำมาเสนอ มีชื่อเรื่องว่าพรานขันตะลุยไพร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับ ครั้งหนึ่งผมได้ฟังเรื่องเล่าของพรานท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าพรานขัน พรานขันนั้นเป็นคนใต้ ที่อยู่กับป่าเขามาตั้งแต่เด็กๆ พรานขันมีนิสัยกล้าได้กล้าเสีย และกล้าเสี่ยง อีกทั้งยังสนุกสนานเฮฮา เป็นพรานที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอ โดยพรานขันนั้นมีกลุ่มเพื่อนที่เป็นพรานด้วยกันอยู่4คน ซึ่งโตมาด้วยกัน และเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ชั้นประถม ซึ่งเพื่อนของพรานขันก็จะมีพรานแก้ว พรานเปียก และพรานจุก ทั้ง4คนเป็นพรานป่าที่ชอบเข้าป่าหาสัตว์ด้วยกันเวลามีคนว่าจ้าง หรือไม่ก็ล่าสัตว์ที่ดุร้ายสร้างความหวาดกลัวหรือทำร้ายชาวบ้าน ทีมพรานขันจะเข้าไปจัดการ โดยคิดราคาค่าจ้างไม่แพงมากมาย หรือบางครั้งก็ไปจัดการให้แบบฟรีๆกันเลยทีเดียว และนอกเหนือจากนั้น ก็มักจะชวนกันไปค้างอ้างแรมอยู่ในป่าบ่อยๆ เพราะทุกคนหลงใหลการล่าสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ เพราะพรานขันและพรรคพวกมักจะชอบเข้าไปล่าพวกมัน แต่พวกเขาก็ยังเป็นพรานที่อนุรักษ์สัตว์อยู่ นั่นคือถ้าหากสัตว์ตัวไหนที่เป็นแม่ลูกอ่อน หรือสัตว์ที่อยู่กันเป็นครอบครัว หรือสัตว์ที่ยังเล็กๆอยู่ พวกเขาจะไม่ล่าเป็นอันขาด วีรกรรมของทั้ง4คนนั้น เป็นพรานป่ามาทุกรูปแบบ ทำให้พวกเขามีชื่อเสียงพอสมควร บางครั้งพวกเขายังได้รับเชิญ ให้เขาร่วมกลุ่มกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เพื่อไปจัดการกับสัตว์ป่าที่ออกมาเพ่นพ่านในชุมชน และแม้แต่การไล่ช้างให้พวกมันกลับเข้าไปในป่าธรรมชาติก็มี นั่นมันเป็นงานของพรานขันและพรรคพวกอยู่บ่อยๆ ทั้ง4คนนั้นเป็นพรานป่าธรรมดาธรรมดา นั่นก็คือธรรมดาจริงๆ ไม่ได้เป็นพรานป่าที่รู้วิชาคาถาอาคมอะไรมากมาย แต่ก็อาจจะมีติดตัวอยู่บ้าง พวกเขาคิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้ พวกเขาใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ในการเดินป่า การคุ้นเคยกับป่า และการสังเกตสัตว์ เรียนรู้สัตว์ด้วยธรรมชาติของมัน พรานขันมีความรู้รอบด้านเรื่องป่า รวมทั้งสัตว์ป่าหลากหลายชนิด เขาเลยถูกเพื่อนแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้ากลุ่ม และเป็นผู้นำในการออกไปล่าสัตว์แทบจะทุกครั้ง ถ้าพวกเขาออกล่าสัตว์เล็กก็มักจะไม่ค่อยเป็นอะไร แต่ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่ที่น่ากลัวและอันตราย มันก็มีอยู่บ่อยครั้งที่พวกเขาต้องหนีตาย แต่สุดท้ายแล้วก็สามารถล่าสัตว์หรือจับสัตว์นั้นมาได้ในที่สุด พรานขันและพรรคพวกมักจะไม่ค่อยเตรียมตัวอะไรมากนัก พวกเขาจะไปจัดการกันหน้างาน และบ่อยครั้งที่มักจะเจ็บตัวกลับมา หรือบางครั้งก็ต้องหนีตายกันก่อน แต่พอตั้งหลักได้ก็กลับไปจัดการใหม่จนอยู่หมัด และสามารถล่าสัตว์ตามที่เขาว่าจ้างได้ตลอด ถ้าหากช่วงไหนพวกเขาว่าง ไม่มีแผนที่จะเข้าป่าล่าสัตว์ ทั้งหมดก็จะอยู่บ้านช่วยครอบครัวกรีดยาง แต่มันก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่มีผู้ใหญ่บ้านจากหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ได้มาไหว้วานให้พรานขันเข้าไปช่วยจับงูเหลือม พรานขันพอรู้เรื่องก็แปลกใจ ว่าทำไมจะต้องเข้าไปจับ ผู้ใหญ่บ้านคนนั้นก็ได้บอกว่า งูเหลือมตัวนี้มันเป็นงูเหลือมที่ตัวขนาดใหญ่ และออกจากป่ามากินไก่ในหมู่บ้าน กินหมาแมวในหมู่บ้านก็เยอะแล้วเช่นกัน พอมันกินเสร็จก็จะเลื้อยเข้าไปในป่า ชาวบ้านช่วยกันทำกับดัก หรือที่จะจับมันอย่างไรก็ไม่สามารถทำได้ ตอนนี้ไก่บางเล้าแทบจะหมดแล้ว แม้แต่หมาแมวมันก็ไม่เว้น เลยทำให้ชาวบ้านรู้สึกหวาดกลัวอยู่กันแบบไม่เป็นสุข พรานขันก็เลยตกปากรับคำว่าจะไปช่วยจัดการให้ หลังจากนั้นพรานขันก็ได้นัดพรรคพวกเพื่อไปล่างูเหลือมตัวนั้นกัน เมื่อทั้งหมดไปถึงหมู่บ้านแห่งนั้นมันก็เกือบจะมืดค่ำพอดี ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าตกดึกคืนนี้ งูเหลือมตัวนั้นมันน่าจะออกมาจากป่า พรานขันพอรู้อย่างนั้น เขาก็ชวนเพื่อนไปแอบซุ่มอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งสามารถมองเห็นเล้าไก่ข้างบ้านได้ คืนนั้นผู้ใหญ่บ้าน ได้ใช้ไก่ล่อเจ้างูเหลือมตัวนั้น หลังจากที่พรานขันกับเพื่อนๆนั่งซุ่มกันอยู่ไม่นานนัก พรานแก้วก็เห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่บนพื้นดิน เขาเลยส่งสัญญาณให้ทุกคนเงียบ ทุกคนจ้องมองดูงูเหลือมตัวนั้นที่ค่อยๆมุดเข้าไปในเล้าไก่ สักพักใหญ่ก็ได้ยินเสียงไก่ร้องออกมา และไม่นานนักเสียงก็เงียบหายไป พรานขันนั่งลุ้นว่าเมื่อไหร่งูเหลือมตัวนั้นจะออกมาจากเล้า พวกเขาไม่อยากจะลงไปดูในเล้าไก่ ผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าๆงูเหลือมตัวนั้นก็เลื้อยออกมาจากเล้าไก่ โดยที่ลักษณะการเลื้อยนั้นเชื่องช้าและอืดอาด ตรงกลางลำตัวก็ป่องตุย พรานขันได้แต่หัวเราะคำๆและบอกเพื่อนว่าไก่คงจะหมดเล้าแล้ว ไอ้เหลือมสั้นหมดอย่างแน่นอนถ้าท้องป่องขนาดนี้ พรานขันบอกว่าดีแล้วแหละที่มันกินไปเยอะ เพราะเดี๋ยวเช้ามืดเขาจะตามมันไป เขาจะได้เจอตัวมันง่ายๆเพราะมันจะเลื้อยช้าและนอนพักเพื่อให้อาหารย่อยหมด และก็เป็นไปตามที่พรานขันคาดคะเนไว้จริงๆ พอเช้ามืดพวกเขาก็รีบจับปืนเดินเข้าป่า โดยที่พรานขันได้ดูร่องรอยที่งูเหลือมตัวนั้นเลื้อยไป จนกระทั่งตามรอยของมันเจอตัวมันนอนขดอยู่ที่ข้างจอมปลวก พรานขันรู้ดีว่าพรานแก้วนั้นชำนาญเรื่องการจับงูมากที่สุด เขาเลยยกหน้าที่การจับงูให้กับพรานแก้ว และพวกเขาจะคอยเป็นผู้ช่วย พรานแก้วบอกว่าต้องรอให้สว่างสักนิดนึงก่อน จึงจะสามารถจับได้สะดวก พอแสงสว่างส่องลอดเข้ามาในป่า ทุกคนก็เห็นงูเหลือมตัวนั้นนอนแน่นิ่งอยู่ โดยที่มันไม่ขยับไปไหน และตรงท้องก็ป่องอยู่ ดูจากอาการของมันแล้วเหมือนจะยังอิ่ม พรานแก้วก็เลยตัดสินใจจะเข้าไปจัดการ แต่พรานเปียกนั้นคิดว่างูเหลือมคงจะหมดฤทธิ์เพราะกินไก่เข้าไปเยอะ เขาก็เลยเดินดุ่มๆเข้าไป แต่พอใกล้จะถึงตัวงูเหลือมตัวใหญ่ตัวนั้น มันก็ผงกหัวขึ้นมา จ้องมองมาที่พรานเปียก พรานเปียกก็ยังคงเดินเข้าไปใกล้มัน และทำท่าหลอกล่อ แม้ว่าพรานแก้วจะบอกให้ยืนนิ่งๆเงียบๆแต่พรานเปียกก็ไม่ฟัง จนงูเหลือมตัวนั้นได้พุ่งเข้าหาพรานเปียก พรานเปียกก็เลยตกใจลั่นปืนใส่ พอเสียงปืนดังทุกอย่างก็ดูวุ่นวาย งูเหลือมหนีไปทางโน้นทางนี้สร้างความแตกตื่นให้กับคนทั้งสี่คน และต่างพากันวิ่งหนีตะเลิดจนกระทั่งพรานขันบอกให้หยุด และให้ทุกคนกลับไปจัดการกับงูเหลือมตัวนั้น โดยที่ยกหน้าที่ให้กับพรานแก้ว และคนอื่นๆอย่าเข้าไปยุ่งเด็ดขาด ทุกคนก็รับปากโดยเฉพาะพรานเปียกนั้นรับปากและทำหน้าจ่อยๆอยู่ การจับงูเหลือมตัวนั้นค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควร เพราะนานๆครั้งพรานขันกับเพื่อนๆถึงจะได้ล่างูหรือจับงูกัน และกว่าจะจับงูใส่กระสอบป่านใบใหญ่นั้นได้ พรานเปียกก็ถูกงูเหลือมรัดจนหน้าเขียวหน้าแดง เพราะเขาตั้งใจจะช่วยพรานแก้วจับ แต่ดันไปจับเข้าที่หางงูเหลือม กว่าทุกคนจะร่วมมือร่วมใจจัดการกับงูเหลือมตัวนั้นได้ พรานเปียกก็เกือบจะแย่ และเขาก็บอกกับเพื่อนๆว่า ถ้าครั้งไหนที่ต้องล่างูอีกอย่าได้มาชักชวนเขาเป็นอันขาด หลังจากจัดการกับงูเหลือมตัวนั้นเสร็จพรานขันก็ได้ข่าวมาจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ว่าเขาได้ขอแรงให้พวกเขา เข้าไปช่วยล่าจับเสือตัวหนึ่ง ที่หลุดออกมาจากสวนสัตว์และมันหนีเข้าไปในป่าธรรมชาติไปแล้ว ซึ่งป่านั้นก็เป็นป่าที่รกทึบพอสมควร แต่พรานขันและเพื่อนๆเคยเข้าไปในป่าแห่งนั้นอยู่หลายครั้ง จึงทำให้พวกเขาถูกเรียกตัวไปร่วมทีมเพื่อล่าเสือด้วยกัน พรานขันและเพื่อนๆได้รู้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาว่า เสือตัวที่หลุดออกมานั้นเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ และมันได้เข้าไปในเขตชุมชน จนถูกชาวบ้านได้ยิงบาดเจ็บสาหัส หลังจากนั้นมันก็เลยมุ่งหน้าขึ้นไปบนป่าภูเขาสูงลูกหนึ่ง พรานขันและเพื่อนๆเมื่อรู้ข้อมูล ก็ขอแยกตัวออกไปอีกกลุ่มหนึ่ง ส่วนฝั่งเจ้าหน้าที่ก็แยกไปอีกด้านหนึ่ง หลังจากที่เดินบุกป่าฝ่าดงกันนานพอสมควร พรานขันก็เห็นรอยเท้าของเสือบนดินชื้นๆและเมื่อเขาและเพื่อนๆพิจารณาดูแล้ว ก็สรุปได้อย่างทันทีว่าเสือตัวนี้มันใหญ่ไม่น้อยเลยทีเดียว และยังเป็นเสือที่บาดเจ็บด้วย ซึ่งมันก็อันตรายไม่น้อย แต่ทั้งหมดก็ไม่ได้หวาดกลัวอะไร เพราะเคยมีประสบการณ์การล่าเสือมาแล้ว แต่เสือตัวที่เคยล่ามันนั้นมันเป็นเสือธรรมชาติและก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรแบบนี้ ซึ่งแตกต่างกับเสือบาดเจ็บตัวนี้อย่างสิ้นเชิง พรานขันจึงเตือนเพื่อนๆให้ระวังตัว และกำชับให้พรานแก้วเก็บกระสุนยาสลบไว้อย่างดี เพื่อที่จะได้จัดการกับเสือให้อยู่หมัด ทั้งสี่คนเดินลัดเลาะป่าเขา จนไปถึงยอดเขาสูงและลายรอบตัวนั้นเป็นป่าทึบ ดูเหมือนว่าจะมีถ้ำอยู่ข้างหน้าด้วย พรานขันที่เดินลังท้ายนั้นได้สังเกตเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง และเขาเห็นเหมือนกรงเล็บของเสือตะกุยอยู่ที่ต้นไม้นั้น เขาก็เลยบอกกับเพื่อนๆว่า เสือบาดเจ็บตัวนี้คงจะอยู่แถวนี้ หรือไม่ก็อาจจะอยู่ในถ้ำข้างหน้าก็เป็นได้ ทั้งหมดรู้สึกตื่นเต้นและก้าวเดินอย่างระมัดระวัง จนกระทั่งถึงเชิงหน้าผาแห่งหนึ่ง ซึ่งใกล้จะถึงปากถ้ำแล้ว จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องโห่คำรามดังขึ้นมา และไม่ทันที่พวกเขาจะได้หาที่หลบ มันก็ได้มีเสือตัวหนึ่งกระโจนลงมาจากชั้นหินที่มีต้นไม้และเถาวัลย์บังอยู่ มันกระโดดพุ่งเข้าไปใส่กลุ่มของพรานขัน และพรานแก้วก็โชคร้ายเพราะเสือตัวนั้นกระโจนเข้าใส่ตรงที่เขายืนอยู่อย่างพอดิบพอดี ปืนที่บรรจุกระสุนยาสลบกระเด็นหลุดออกจากมือ ส่วนพรานขันพรานเปียกและพรานจุก พวกเขาก็ได้ถอยห่างออกไปด้วยความตกใจ เมื่อทุกคนนึกได้ว่าพรานแก้วกำลังถูกเสือเล่นงานอยู่ พวกเขาก็รีบกลับมาช่วย จนได้เห็นภาพที่พรานแก้วกำลังใช้มีดจ้วงเข้าไปที่เสือตัวนั้นที่บาดเจ็บที่ขา แม้ว่าพรานแก้วจะจ้วงแทงเสือตัวนั้นได้หลายแผล แต่เขาก็ถูกเสือตะปบด้วยอุ้งเท้าจนได้เลือดเหมือนกัน พรานขันได้สติเขาก็ยิงปืนขึ้นไปบนฟ้า และเสียงปืนก็ทำให้เสือตัวนั้นตกใจ จากที่คล่อมพรานแก้วอยู่ มันกลับลุกขึ้นและวิ่งขโยกขยเยกออกไป พรานขันได้ตะโกนให้พรานเปียกกับพรานจุกเข้าไปช่วยพรานแก้ว ส่วนเขานั้นก้มลงหยิบปืนยาสลบ และวิ่งตามเสือตัวนั้นไปในป่า ไม่นานนักพวกเพื่อนๆที่นั่งกันอยู่ก็ได้ยินเสียงปืนดังมาจากป่าอีกด้านหนึ่ง และผ่านไปพักใหญ่พรานขันก็เดินกลับมา และบอกว่าได้จัดการกับเสือตัวนั้นเรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้ตามมาทันพอดี ตอนนี้เสือตัวนั้นกำลังถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้ จัดการพากลับไปยังสวนสัตว์ หลังจากนั้นไม่นานเมื่อพรานแก้วรักษาตัวจนหายดี พรานขันก็ได้มาชักชวนให้ไปล่าจระเข้ด้วยกัน โดยเขาบอกว่าชาวบ้านแถบริมคลองแถวชายป่าแห่งหนึ่ง ได้เข้ามาขอความช่วยเหลือให้ไปล่าจระเข้ให้หน่อย เพราะว่ามันเป็นจระเข้ที่ตัวใหญ่พอสมควร และหลุดมาจากไหนก็ไม่รู้ เพราะว่าหมู่บ้านแห่งนี้ไม่เคยมีจระเข้มาก่อน แต่จู่ๆก็มีโผล่ขึ้นมา และคนที่ใช้เส้นทางเดินเรือภายในลำคลองต่างก็หวาดกลัว จนในที่สุดเจ้าจระเข้ตัวนั้น ก็ได้ฆ่าเด็กไปแล้วคนหนึ่ง เพราะว่าลำคลองแถวนั้นผู้คนใช้สัญจรไปมาด้วยเรือ และพากันลงเล่นน้ำในลำคลองเป็นประจำ จนเมื่อ2 วันก่อนมีเด็กผู้ชาย ได้กระโดดเล่นน้ำกันอยู่ จู่ๆจระเข้ก็โผล่ขึ้นมางับขาเด็กชายคนนั้น จากนั้นก็ลากเด็กชายคนนั้นไปที่ป่าริมคลอง และเมื่อชาวบ้านออกตามหา ก็ได้พบเจอซากศพของเด็กคนนั้น เพื่อนๆของพรานขันพอได้ฟังที่เขาเล่ามา พวกเขาก็ตกปากรับคำอย่างทันที วันรุ่งขึ้นทั้งหมดก็เดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งนั้น และเมื่อเดินทางไปถึง พรานขันก็พาเพื่อนๆออกไปนั่งซุ่มดูจระเข้อยู่ข้างป่าชื้นแฉะ ไม่นานนักพวกเขา ก็เห็นจระเข้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ค่อยๆคืบคลานออกมาจากพุ่มไม้ ดูจระเข้ตัวนั้นมันจะระมัดระวังตัวพอสมควร พรานขันและเพื่อนๆสังเกตการเป็นอยู่ของจระเข้ตัวนั้นอยู่ 3-4 วัน พอวันที่ 5 พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะจัดการกับมัน โดยให้ชาวบ้านนำเนื้อหมูซี่ใหญ่ มาให้พรานขันไว้เป็นเหยื่อล่อจระเข้ พรานจุกได้นำเนื้อหมูซีกนั้นไปแขวนไว้ข้างชายป่า หลังจากนั้นพวกเขาก็ซุ่มรอดู ว่าจระเข้ตัวนั้นจะมาจัดการกับเหยื่อตอนไหน ผ่านไปไม่นานนักจระเข้ตัวใหญ่ตัวนั้น ก็โผล่ออกมาและพุ่งเข้าหาเนื้อวัวที่แขวนไว้เลียพื้นดิน และในขณะที่มันงับกระชากเนื้ออยู่นั้นพรานขันก็ใช้เชือกที่ทำเป็นบ่วง เขวี้ยงเข้าไปมัดปากจระเข้นั้นได้อย่างพอดิบพอดี พรานขันกับพรานเปียกช่วยกันดึงเชือกจนรัดปากมันไว้แน่น และจระเข้ก็เริ่มดิ้นรน มันส่ายหัวไปมาเพื่อให้เชือกที่ผูกรัดปากหลุดออก และหางนั้นก็ส่ายฟาดไปมาจนพรานจุกโดนลูกหลง โดนหางจระเข้ฟาดเข้าที่ลำตัว ล้มนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นดินพักหนึ่ง เพราะจระเข้ตัวนี้มันใหญ่พอสมควร มันจึงมีเรี่ยวแรงมหาศาล ทำให้มันสะบัดหัวจนบ่วงเชือกหลุดออก พอเชือกหลุดจากปากของมันพรานทั้ง3คนก็วิ่งแตกอือไปคนละทิศคนละทาง แต่พรานจุกที่ล้มลงอยู่นั้น หลังจากที่ลุกขึ้นได้ พอตั้งท่าจะวิ่งหนีจระเข้ตัวนั้นก็มาถึงตัวซะก่อน พรานจุกถูกจระเข้ตัวนั้นงับเข้าที่ขา และลากลงไปยังลำคลองข้างๆกับชายป่า พรานจุกรีบตะครุบทุกอย่างที่พอจะตะครุบได้ จนดินเป็นรอยทางยาวตามจระเข้ลากไป พรานจุกแหกปากร้องลั่นเขาตะโกนบอกให้เพื่อนๆช่วย พรานขันและอีก2คนที่วิ่งหนี พอได้ยินเสียงร้องจากพรานจุกก็รีบวิ่งกลับมา พวกเขาก็ต้องตกใจตาค้าง เมื่อเห็นจระเข้ตัวนั้นกำลังลากพรานจุกลงไปในน้ำ พรานขันจับปืนไว้แน่นและรีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว เพราะเขากลัวว่าถ้าจระเข้ลากพรานจุกลงไปในน้ำได้ พรานจุกก็อาจไม่มีชีวิตรอดกลับมา พรานขันวิ่งลงไปตั้งหลักและคิดว่าน่าจะเป็นระยะที่สามารถจัดการกับจระเข้ตัวนั้นได้ เขายิงออกไปอย่างทันที และกระสุนก็เจาะเข้าที่ลำตัวด้านข้างของจระเข้ตัวนั้น พรานขันลั่นไกซ้ำออกไป จนมั่นใจว่าจระเข้ตัวนั้นตายอย่างแน่นอน หลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าไปช่วยพรานจุก ดึงขาออกมาจากปากจระเข้และต่อว่าพรานจุก ด้วยความที่อยากได้จระเข้เป็นๆจนเกือบจะกลายมาเป็นเหยื่อเอาซะเอง พรานขันต่อว่าพรานจุกว่าถ้าหากให้เขาจัดการตั้งแต่เสียตอนแรกคงจะไม่ต้องมาเจ็บตัวแบบนี้ หลังจากที่จัดการล่าจระเข้ให้กับชาวบ้านได้เรียบร้อย พรานขันและเพื่อนๆต่างก็พักผ่อน ต่างคนต่างคิดว่าจะพักผ่อนยาวๆสักหน่อย เพราะ3งานล่าสัตว์ที่ผ่านมา ทำเอาพวกเขาเหน็ดเหนื่อยและบาดเจ็บพอสมควร แต่กลับมีเพื่อนของพรานขันมาชวนให้เขาเข้าไปล่าสัตว์ด้วยกัน พรานขันเมื่อรู้ว่าเพื่อนๆอยากพักผ่อน เขาเลยไม่ได้ชวนใครไป หลังจากนั้นเขาก็เดินทางไปหาเพื่อนคนนั้นคนเดียว แต่พอไปถึงที่บ้านของเพื่อน เพื่อนของเขากลับประสบอุบัติเหตุ ทำให้ไม่สามารถเข้าป่าล่าสัตว์กับเขาได้ พรานขันก็เลยตัดสินใจเข้าป่าไปคนเดียว พรานขันรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับป่าที่นี่เป็นอย่างมาก เพราะมันยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่ เขาเคยเข้ามาท่องป่าแห่งนี้อยู่หลายครั้งเมื่อหลายปีก่อน และรู้สึกดีใจที่ได้เข้ามาอีก พรานขันตั้งใจจะเข้าไปในป่าลึกๆสักหน่อย แต่พอคิดได้ว่าตัวเองนั้นมาคนเดียว เขาก็ล้มเลิกความตั้งใจที่จะเข้าไปในป่าลึก เพราะถ้าหากเจอกับสัตว์ใหญ่ และไม่มีเพื่อนๆมาช่วยด้วย เขาอาจจะมีปัญหาได้ พรานขันก็เลยตัดสินใจเดินป่าอยู่บริเวณรอบนอก เพราะคิดว่าป่าด้านนอกนั้น คงจะไม่มีสัตว์ใหญ่ให้เขาได้ล่า พรานขันตั้งใจว่าจะล่าสัตว์จำพวกกระรอกกระจอง หรือหมูป่าก็แค่นั้นเอง แต่พอเขาเดินลึกเข้าไปอีกนิดหน่อย พรานขันก็กลับเห็นว่าบนต้นไม้มีรังผึ้งอยู่ แต่เขาก็ไม่ได้แปลกใจ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าป่าแห่งนี้มันช่างอุดมสมบูรณ์ และการที่มีรังผึ้งอยู่เยอะก็ไม่น่าจะแปลก แต่เขาไม่ได้เตรียมอุปกรณ์สำหรับการตีผึ้งมาด้วย พรานขันได้แต่ยืนมองรังผึ้งรังใหญ่ ด้วยความที่เสียดาย และคิดว่าครั้งหน้าจะมากับเพื่อนๆ และจะจัดการตีผึ้งพวกนี้และเอาน้ำผึ้งกลับบ้าน พรานขันเดินเล่นไปเรื่อยๆ และเขาก็ต้องหยุดกึก เมื่อเขาได้ยินเสียงคำรามดังแปลกๆขึ้นมา เสียงคำรามนั้นเป็นเสียงคำรามของสัตว์อะไรบางอย่าง เมื่อเขาเงี่ยหูฟัง เขาก็มั่นใจว่านั่นคือเสียงของหมีป่า แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก พรานขันยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ และหยุดยิงกระรอกกระแตอย่างสบายอารมณ์ จนกระทั่งเขาได้เห็นกระรอกตัวหนึ่งอยู่บนต้นไม้ กระรอกตัวนั้นเป็นกระรอกตัวใหญ่ พรานขันอยากได้กระรอกตัวนั้นมาก เขาก็เลยไล่ล่ามัน ติดตามมันออกไป จนกระทั่งกระรอกตัวนั้น ได้กระโดดไปหยุดยืนอยู่นิ่งบนต้นไม้ต้นหนึ่ง พรานขันประทับปืนขึ้นบนบ่า และก็ลั่นไกออกไปอย่างทันที สุดท้ายแล้วเขาก็ยิงพลาด กระรอกตัวนั้นกระโดดหายไป แต่เขากลับได้ยินเสียงบางอย่าง ร้องออกมาเหมือนถูกกระสุนปืนของเขา และเสียงนั้นก็ร่วงตุ๊บลงไปด้านหลังต้นไม้อีกด้านหนึ่ง พรานขันอยากรู้ว่าเขายิงโดนอะไร เลยเดินเข้าไปดู แต่พอเลี้ยวที่มุมต้นไม้ใหญ่ที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์ล็อกๆ เขาก็ต้องเบิกตากว้าง เพราะด้านหน้าของเขานั้นเป็นหมีตัวใหญ่อยู่หลายตัว พรานขันถึงกับยืนตัวแข็งทื่อ เพราะแม่หมีตัวหนึ่งได้ยืนอยู่ใกล้ๆลูกของมัน ซึ่งหมีตัวนั้นก็มีเลือดไหลซึมออกมาจากขา และนอนอยู่บนพื้นหญ้าใกล้ๆกับโคนต้นไม้ ซึ่งพอพรานขันเห็นเช่นนั้น เขาก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เขายิงโดนนั้นคือลูกหมี พรานขันกลืนน้ำลายลงคอ ยืนนิ่งอึ้งอยู่อย่างนั้น เพราะหมีป่าหรือหมีควายพวกนี้ มันไม่ใช่สัตว์ดุร้ายก็จริง ไม่ใช่สัตว์ที่คิดจะทำร้ายคน มันจะกลัวคนและคอยหลบหลีกเสียด้วยซ้ำ แต่ถ้าหากทำให้มันโกรธก็ไม่แน่เหมือนกัน แถมหนำซ้ำเขายังไปยิงลูกของมันโดยไม่ได้ตั้งใจ พรานขันไม่แน่ใจว่าแม่หมีกำลังจะจัดการอย่างไรต่อ แต่เขาได้แต่ภาวนาให้แม่หมียืนนิ่งๆและเขารีบถอยห่างออกมา แต่มันก็ไม่เป็นไปตามที่พรานขันคิดเอาไว้ เพราะแม่หมีเมื่อเห็นลูกหมีร้องครวญคราง มันก็คำรามออกมา ดวงตาของมันมีแววโกรธเคือง หลังจากนั้นแม่หมีตัวนั้นก็คลุ้มคลั่ง มันตีออกชกตัวเอง และคำรามจนเสียงดังก้องป่า พรานขันยืนมองแม่หมีตัวนั้นที่วิ่งเข้าหาตัวเองด้วยอาการตกตะลึง จนแม่หมีได้พุ่งกระแทกเข้ากลางลำตัว และพรานขันก็ได้ล้มลง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ต่อสู้กัน โดยแม่หมีนั้นต้องการจะทำร้ายพรานขันที่ไปยิงโดนลูกของมัน แต่พรานขันนั้นก็สู้เพื่อที่จะหนีให้พ้น พรานขันถูกแม่หมีตบตีไปทั่วร่างกายจนเลือดสาด แต่เขาก็ยังพยายามดิ้นรนต่อยเข้าที่จมูกของมัน ทั้งเตะทั้งต่อยแม่หมีไม่เลือกทีจนกระทั่งหลุดออกมาได้ เขารีบวิ่งถอยหลังออกไปตั้งหลัก พอมองหาปืนก็เห็นปืนตกอยู่ไกลจากที่เขายืนพอสมควร พรานขันไม่รู้จะทำอย่างไรดี พอเห็นแม่หมีเดินรี่เข้ามาหาอีกเขาก็เลยยกมือขึ้นแล้วกางขา พร้อมกับส่งเสียงดังเพื่อทำให้แม่หมีตกใจกลัว แม่หมีตัวนั้นเมื่อเห็นแบบนั้น มันก็หยุดชะงักไปชั่วครู่หนึ่ง แล้วมันก็วิ่งเข้าหา พร้อมกระแทกเข้ากลางลำตัวของพรานขันอีก จนพรานขันล้มลง หลังจากนั้นแม่หมีก็คำรามลั่น มันคลุมคลั่งหนักขึ้น มันทั้งทุบตามใบหน้าของพรานขัน ใช้มือตะปบไปทั่วร่างกายของเขา พรานขันก็พยายามต่อสู้อย่างสุดฤทธิ์ ทั้งคู่กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน แต่แล้วพรานขันก็อ่อนแรงลง และเริ่มต่อสู้ไม่ไหว เขารู้สึกเจ็บปวดไปทั้งตัว พรานขันไม่รู้จะทำอย่างไรต่อเขาก็เลยแกล้งนอนแน่นิ่งไป แม่หมีพยายามตบไปตบมา พอเห็นว่าพรานขันนิ่งเงียบไปแล้ว มันก็คำรามลั่นอีกครั้งหนึ่ง และเสียงคำรามก็ค่อยๆแผ่วเบาลง หลังจากนั้นมันก็ลุกไปจากตัวของพรานขัน ส่วนพรานขันพอแม่หมีลุกออกไป เขามั่นใจเลยว่าการแกล้งตายของเขาน่าจะได้ผล พรานขันก็เลยนอนหลีตามองแม่หมีอยู่พักหนึ่ง โดยที่ตัวเองก็ไม่ได้กระดุกกระดิกตัว จนกระทั่งแม่หมีเดินห่างออกไปพอสมควร เขารีบลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีพร้อมกับหยิบปืนที่ร่วงอยู่บนพื้น แม่หมีนั้นพอได้ยินเสียงของพรานขัน ก็หันขวับมาอย่างทันที และร้องคำรามลั่นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นมันก็วิ่งพุ่งเข้ามาหาอีก แต่พรานขันก็ได้ยิงต่อสู้ออกไป ซึ่งก็ทำให้มันหยุดชะงักอย่างทันที พรานขันที่เลือดโทรมตัวอยู่นั้น ไม่อยากจะฆ่าแม่หมี แต่เขาแค่ยิงขู่เพื่อจะหนีเอาตัวรอด เมื่อเขาเห็นแม่หมีหยุดนิ่ง พรานขันก็หันหลังวิ่งหนีอย่างทันที ส่วนแม่หมีตัวนั้นก็วิ่งไล่ตาม พรานขันก็ลั่นไกใส่มันอีก จนกระทั่งเขาสามารถวิ่งออกมาจากป่าได้ และมาทรุดฮวบลงที่ทางเข้าป่า พรานขันหนีตายออกมาจากป่าพ้นจากแม่หมีตัวนั้นมาได้ แต่เขาก็บาดเจ็บสาหัสเพราะบาดแผลที่เวอะหวะไปทั่วทั้งตัว พรานขันได้พยายามประคับประคองร่างโชกเลือดกลับไปที่บ้านของเพื่อน เมื่อเพื่อนของเขาเห็นก็รีบพาพรานขันส่งโรงพยาบาล พรานขันต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานเป็นเดือน การเข้าป่าในครั้งนั้น ทำให้เขาเกือบเอาชีวิตไม่รอด และเขาบอกกับตัวเองไปว่าครั้งต่อไป เขานั้นจะไม่เข้าป่าไปคนเดียวเป็นอันขาดถ้าหากจะไป ต้องไปพร้อมๆกับเพื่อนฝูงของเขาทั้ง3คน ซึ่งนี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในตอนพรานขันตะลุยไพร ในหัวมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากช่องคนขี้เล่าภาค 2 สำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ